ไอ้ยอด เพราะแกคนเดียวแท้ๆแกคนเดียว ทำให้พวกเราต้องมาติดอยู่ที่นี่
อย่านะ อย่าทำอะไรยอดนะ
มันหลอกพวกเรามาฆ่า คุณกิ่งแก้วยังจะปกป้องมันอีกเหรอ
ก็ฉันบอกว่ายอดไม่ได้ตั้งใจไง ก็แค่หลงทางไง
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละครับ ที่จะเชื่อว่ามันหลงทางถอยไป
ไม่ถอย
เอาละ
พอได้แล้ว นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาทะเลาะกัน เราควรจะมาช่วยกันคิดอ่านหาทางออกว่าเราจะทำยังไงกันดีตอนนี้
พ่อเลี้ยง ถ้ามันจะออกจากที่นี่ไปง่ายขนาดนั้น เราคงจะไม่ถูกจับมาขังไว้ที่นี่ตั้งแต่ต้นหรอก
เอ็งลุกขึ้น
เจ้าแม่ต้องการชายคนนี้
ระวังตัวด้วย
ยอด พวกแกจะเอายอดไปไหนอะ ปล่อยยอดเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย
คุณกิ่งแก้วคุณกิ่งแก้ว คุณกิ่งแก้ว
ข้าดูซะดีๆวันพรุ่งนี้ เจ้าจะได้เป็นคนเดียวที่ได้รอดชีวิต เป็นของข้าเถอะนะยอดรัก
อย่าครับเจ้าแม่
เจ้าแม่ เจ้าแม่
นี่มันใช่เรื่องที่แกจะมากวนข้าหรือ
เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
เรื่องอะไร
พบคนของเราสองคนเป็นศพไม่ทราบสาเหตุ
มันเกิดเหตุเช่นนี้เพราะอะไร
อาเพศ อาเพศ
อาเพศ
เจ้าแม่จะยุ่งกับชายคนนี้ไม่ได้ มันจะเกิดอาเพศ
ในเมื่อตอนนี้ หมู่บ้านของข้าเกิดอาเพศขึ้น ข้าก็คงจะปล่อยไว้ไม่ได้ ให้คนของเรา ไปนำตัวพวกมันที่บุกรุกมาทั้งหมด แล้วไปที่ลานพิธี
คุณพ่อคะคุณพ่อ
มันกำลังจะฆ่าพวกเรา
ฉันกำลังหาทางออกให้อยู่ค่ะนายท่าน
ใจเย็นๆก่อนลูก ใจเย็นๆเอาไว้ลูก ใจเย็นเอาไว้ก่อน
เราจะรอดออกไปจากที่นี่ไหมคะคุณพ่อ
รอดสิลูก ยังไงเราก็ต้องรอดให้ได้
ในตอนนี้ หมู่บ้านของเราเกิดอาเพศขึ้น ข้าจึงจำเป็นต้องเร่งทำพิธีบูชายัน เพื่อที่จะขออโหสิ จากผีบรรพบุรุษ และผีเจ้าป่าเจ้าเขา
กระแตไปช่วยยอดกับทุกคนก่อน
มีผู้บุกรุกฆ่ามันเฮ้ย ยอด ช่วยฉันด้วย
ไอยอดไปเร็ว
ยอดช่วยฉันด้วยค่ะยอด
ยอด
ยอด
กระแต พาคุณไพลินหนีไปก่อนทางนี้ฉันจัดการเองไปเร็ว
ยอด
กระแต พาคุณไพลินหนีไปเร็ว
คุณไพลินไปเร็ว
ยอด ยอดยอดคะ ยอด คุณพ่อคะ
ไปไปไป ไป เราปลอดภัยแล้ว
ไม่นะ ยอด ฉันอยากกลับไปช่วยยอดก่อน
ไอ้ยอดมันไม่เป็นไรหรอกมันมีของดีของพี่ไพรเดี๋ยวมันก็หาทางรอดออกมาได้
ยอดไม่มีของดีอะไรอีกแล้ว
ว่าไงนะ เกิดอะไรขึ้น หญิงแก้ว
ฆ่ามัน
ไป ไปลูกไปเร็วไหนพ่อเลี้ยง ไป
ไม่ต้องตาม แค่นี้ พวกเราก็สูญเสียมามากพอแล้ว
ยอด แกหลอกฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วคราวนี้ยังทำให้พวกเราเกือบตายอีก
คุณพ่อ ใจเย็นๆก่อนค่ะ คุณพ่อยังไม่ได้โฉนดคืนเลยนะคะ
ยิงไปเลยครับพ่อเลี้ยง ไอ้ยอดมันโกหกเราแบบนี้มันคงไม่คิดจะคืนโฉนดให้พ่อเลี้ยงแน่ๆยิ่งตอนนี้ไม่มีคุณไพลิน มันคงไม่คิดจะพาพ่อเลี้ยงไปเอาโฉนดคืนแน่นอน
อย่าไปฟังค่ะคุณพ่อ คุณพ่อมีวิธีเอาโฉนดที่ดินคืนอยู่แล้วค่ะ ลูกจะช่วยคุณพ่ออีกแรง นะคะ
ฉันรู้นะว่าแกเล่นตุกติกกับฉันอยู่ตลอดเวลา แล้วแกก็ไม่คิดที่จะคืนโฉนดให้กับฉันใช่ไหม
ผมดีใจนะครับ ที่พ่อเลี้ยงเข้าใจ
ดี วันนี้แกอาจจะไม่บอกฉัน แต่ฉันจะต้องทำให้แก เป็นคนเอาโฉนดมาคืนให้กับฉันด้วยมือของแกเอง
แล้วพ่อเลี้ยงจะเอายังไงกับไอ้ยอดนี่ต่อ
เอาตัวมันกลับไปก่อน ไป ไป
ไปสิยอด